นี้นะคะ สวัสดีค่ะ Two Little Monkey พาเพื่อนๆมาที่ไหนครับสกาย Phuket Nature Elephant นะคะ Resort อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะคะ ก่อนเข้าเจอแมงมุม สองลิงตื่นเต้นมากไหนดูสิ Where is we can go? นี่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าไปทางไหน แต่เราก็จะไปชมกัน ก็จะมีแนวคาเฟ่นู่นแล้วก็มีจุดชมช้าง เข้ามาตรงนี้น่าจะเป็นจุดสอบถามนะคะ มาค่ะเด็กๆ รู้สึกว่าทางนู้นที่เราเข้าไปจะเป็นคาเฟ่นะคะสกาย นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ สวยมากนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ อ้าวสกายมาตามหาช้าง อ่ะสกายทำท่าด้วย ช้างอยู่ไหน <laughs> นี่ไงช้างสกาย อ๋อเราต้องมาจอดรถที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นช้าง นี่ไงสกายช้างเซนดี้เห็นช้างยัง Over there สวัสดีค่ะ หากให้อาหารช้างต้องยังไงคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างหน้า โอเคค่ะ ช้างชื่อน้องอะไรคะ โลตัสกาย ไหนเซนดี้มาหาพี่โลตัสกัน นี่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้พี่โลตัส มีอาหารให้น้องช้างด้วยพี่สกายเร็วเร็วเร็วพาเพื่อนมาดูโลตัส You want to give now?
No, not.
Give a food now. เอาถอดแมสก่อนก็ได้ โอเค เอาสองค่ะ โอเค สกายเซนดี้ คุณน้าเอาให้แล้วเร็ว ไปหยิบมา
Mommy, can you hold
โอเค
my
งาขอบคุณค่ะ มีแถมด้วยเห็นไหม คุณน้าใจดีมากนั่นพี่โลตัสมาหาน้องแล้วค่ะ
เรียกได้เลยครับโลตัส
โลตัสมานี่ โลตัสมานี่อ่ะสกายเรียก
โลตัสมา
โลตัสมา
ผมให้นะครับ
โลตัสมา ฮัลโหลโลตัส เย้ อ่ะมาเอาอีกแล้ว
Daddy, your turn.
Sandy, your turn. Bring it. <laughs> Scary คนมาคนกลัว สกายเอาอีกครับ เร็วให้น้องหิว เขาเป็นพี่สกายนะ เยอะเลย
มีไหม
Is this your sugar cane? อ้อยนะคะ โอเค น้องรออยู่ เฮ้ยเฮ้ย That's right. เอาอีก เอาอีก สวัสดีค่ะ เอาอีกค่ะ โลตัส เย้ เก่งมาก แสนแล้วไม่ต้องกลัว
น้อยอยากดู นะ
You can touch. You can touch her. <laughs>
She very tickly.
Yes.
Sky like banana.
สกายเอาให้อีก เนี่ยสกายเพื่อนอยากมาดูด้วยอ่ะโมมีเพื่อนฝรั่งมาดู <laughs> She want to help with you, that's alright. Okay. อ่ะ โอเค น้องช่วย น้องช่วย อ่า good girl. Sky, pick it. Sandy, pick it. วันนี้มีเพื่อนฝรั่งมาเล่นด้วยอ่ะ เห็นไหม You got it. She didn't scary. อ่ากายให้เลยค่ะ สกายให้กับน้องอ่ะ ให้เหมือนน้องเลย สาวฝรั่งมาเล่นด้วย
เดี๋ยวให้ข้างนอกก็ได้นะครับผม
โอ้ให้
ให้ข้างนอก
ตรงนู้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับวิวจะสวย
โอ้โอเค เพราะคุณพ่อเขาอยากถ่าย โอเคค่ะ
ได้ครับ
โอเค คุณน้าจะเปลี่ยน คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้ยครับ
พี่ปุ้ย สกายบอกพี่ปุ้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนของให้สกาย
ครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้ยก่อน
สวัสดีครับคุณสกาย
<laughs> ไป ตามพี่ปุ้ยไป
รอนะครับคุณสกาย
<laughs> ไป
เชิญครับเชิญครับ
ไปเลยครับแซนดี้
No, my.
โอ้โหมีพี่ด็อกด้วย
I don't love
วันนี้พี่ปุ้ยสุดหล่อ พาให้อาหารข้างนอกด้วยนะคะ
แนะนำก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเข้าไปข้างนอกปั๊บ ช้างเขาจะเดินตามอาหาร คุณพี่ช่วยยืนนิ่งๆนะครับไม่ต้องถอยไม่ต้องอะไรครับยืนเฉยๆ
ค่ะ ยืนเฉยๆโอเค
ครับเพราะว่าถ้าถอยปั๊บเขาจะตามคุณพี่ไปเรื่อยๆ
จะตามเรื่อยๆโอเค
อีกหน่อยก็จะถึงปากซอยแล้วครับถ้าตามไปเรื่อย
<laughs> โอเค พี่ปุ้ย guys said
ๆใต้ ร่มมะม่วงนะครับ
when we give, okay, we got to go to mango tree
ร่มมะม่วง
I see
and then listen.
elephant. Mom, I see elephant.
Okay.
Behind you.
He said about we need to stay still when give a food because elephant follow the food, okay? มาค่ะ How are you feeling? รู้สึกยังไงครับวันนี้
I feel shy.
You feel shy what?
I want to move back because I don't like the heating.
No เขา
You watch. This is going to be really good.
really good experience, okay? วันนี้สกายเขาบอกว่า
Mommy, I saw elephant.
เขาอายพี่ช้างนิดหน่อย ก็เลยไม่ค่อยกล้าให้อาหารนะคะ Sandy, how are you feeling? Hello.
Cat.
ฮะ You want to see cat? วันนี้เรามาดู elephant ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ได้เวลา น้องโลตัส พี่โลตัสนะคะ อายุ 44 ปี
แนะนำวิธีการให้แบบที่ว่าใกล้ชิดมากที่สุดก็คือให้ที่ปาก
ค่ะ โอ้
โอเค
โอเค สกาย ให้ที่ปาก
ไม่ต้องกลัวครับ
ไม่กลัวแซนดี้ อ่ะมามีให้ให้ที่ปากเลยครับ <laughs> นิ่งๆนิ่งๆใกล้ๆครับ
ให้ที่งวงครับที่งวงใกล้ๆใกล้ๆ
เออ
โอเค
วู้
อ่ะทีนี้
ให้ปากไหม
ไม่
ไม่เอาก็ให้งวง
ครับ
อันนี้หมามีก็ถ่ายกล้องไปด้วยนะคะ
ไม่เอาอันนี้
ไปไว้ที่เพจของสกาย เร็วสกายสุดหล่อ แซนดี้หนีค่ะ ถอยทับ
Wait, wait.
หุยหุย สกายน้องไม่ใช่ควาย
ไม่ใช่ช้าง อันนี้ช้างครับ
หุยหุย
สกายหลบนะครับ
สกายดูมิดูมิคุณน้าใจดีมาก มีอาหารเสริมวิตามินโอ้อันนี้ทำจากอะไรคะ
มีข้าว
อ๋อ
ฟักทอง แล้วก็กล้วยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ สกาย look at the vitamins for Lotus
No.
นี่ ให้พี่ปุ้ยโชว์แบบ
ครับ
this vitamin for Lotus
วิธีการให้นะครับ ก็คือปั้นปั้นปั้นเสร็จปั๊บ
เราโตครับ
อันนี้ให้ที่ปากได้ครับ
ให้ที่ปากปั้นปั้นปั้นแล้วก็ให้
ครับผม
This is vitamins pumpkins
ฟักทอง
ฟักทองมีอะไรคะกล้วย
กล้วย ข้าว
เหมือนพวกซีเรียลอะเนาะ
ครับผม
ทำให้น้องแข็งแรงเหมือนสกายทานตอนเช้าทุกวันเลยครับ
อันนี้จะเลอะหน่อยนะครับ
อันนี้เลอะต้องให้พี่ปุ้ยจัดการ สกายดูได้
เอาดู
สุดยอดเลย
ดู ดู อ๋อเขากินอ้อยอยู่
กินอ้อย วันหนึ่งทานเยอะไหมคะ
ก็ประมาณ200-300 กิโลครับ อยู่ที่การให้ถ้าเราให้เยอะเขากินเยอะ
เนาะด้วยความเขาสัตว์ตัวโตเนาะ
ครับเขากินได้ทั้งวันครับ
กินได้ทั้งวันNo 200 or 300 กิโลกรัม per day this is their food กินเยอะแล้วแต่เราให้ ถ้าให้เยอะกระเพาะเขาก็ยิ่งขยาย
เพราะว่าเขากินเสร็จปั๊บประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีเขาก็ถ่ายออก ครับผมแล้วเขาก็กินใหม่
เขาก็กินใหม่อยู่อย่างนี้ทั้งวัน
ครับอยู่แบบนี้ทั้งวัน
พี่ปุ้ยอยู่ดูแลเขากี่ปีแล้วคะ
ผมอยู่ดูแลประมาณ3 เดือน
3 เดือน แต่ก็คุ้นเคยกันเหมือนเป็น10 ปี
อ๋อครับ
ครับเราตก
คือเขาจะติดมากครับ
ค่ะ
ถอยถอย
โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูแซนดี้ให้ค่ะ เอาแซนดี้ดูแซนดี้ให้
ระวังเหยียบกล้องนะครับ
แซนดี้ให้แล้ว สกายระวังเหยียบกล้องลูกกล้องแพงด้วย
ขออนุญาตถือกล้องไปไว้ที่กระเป๋านะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ปุ้ย ที่นี่นะคะก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่มีการลงโทษน้องหรืออะไรทั้งสิ้น ดูเขาจะน่ารักมาก ใกล้กับคนมากเลยค่ะ อันนี้ก็ดูดีๆ จะมีคนนึงค่ะ มาเกาะมามิ <laughs> บอกว่ากลัว <laughs> สกายจับน้อง อ้าวอะไรเนี่ย ค่ะ เราไปต่อกันที่ถ่ายรูปอะค่ะ เนี่ยคุณน้าให้ถ่ายรูปด้วย สวยมากนะคะที่นี่
พัน
สกาย ในชีวิตนี้ใกล้ช้างที่สุดเลยนะเนี่ย โอ้ เห็นไหมคะ น้องคัน
เราทำแล้ว
สกายจับน้องได้นะ อันนี้คือจับข้างหน้าข้างหลังเขาก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าเป็นไปได้จับตรงข้างแล้วก็ข้างหน้าดีกว่า
ข้างกับข้างหน้าแค่นั้น
ถ้าข้างหลังเนี่ยบางทีเขาจะกังวลครับ
เขาจะถีบ อ๋อ
คือเขาตัวใหญ่เขาจะมองไม่เห็นข้างหลัง
ค่ะ เขาอาจจะนึกว่าใครทำร้ายข้างหลังเขา
ใช่คือเหมือนเขาระแวงอ่ะอุ๊ย
อืมอะไรนะ
ใครเดินมา
ค่ะ
บางทีหางอาจจะเหวี่ยงโดน
ปัด
ครับ หรือบางทีคือมันอาจจะอัตโนมัตินะครับ เหมือนขาแบบมันจะยกถีบอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอย่างพี่ควานแกก็จะเรียกเบาๆ ไม่ต้องไปเสียงดัง ไม่ต้องไปดึงหู ไม่ต้องไปอะไร
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม
เห็นที่แรกเลยที่เลี้ยงแบบ friendly มาก
ฮะ
เห็นไหม Sky no violence with them โอเค ไม่มีความรุนแรงเลยเลี้ยงช้างที่นี่เห็นไหมคะ
เห็นไหมลูกเห็นไหมดูสิ เห็นไหม
แล้วเขาก็เป็นช้างอารมณ์ดีเห็นไหม
เห็นไหม พอหนูยกแขนปุ๊บ
อ่ะสกายยกมือ
ยกมือปุ๊บเห็นไหม
แซนดี้ยกมือ อ่ะยกมือ
ยกมือเห็นไหม
เห็นไหมยกแค่นั้นแหละ
เห็นไหมเขายืนเห็นไหมเขายืนใกล้หมาม้า
เขายืนใกล้หมามาแล้วเห็นไหม นี่
มากลูก
เห็นไหมครับ เก่งมากสกายเนี่ย ทั้งชีวิตนี่สกายใกล้ที่สุดเลยเนี่ยเห็นป่ะ สกายไปที่ไหนก็ไม่ได้ใกล้พี่ช้างขนาดนี้นะ
เห็นไหมลูกอันนี้เขาคันเห็นไหมถ้าเขาคันเนี่ย
เขาคัน
เขาจะเอาตัวไปถูกับต้นไม้
เห็นไหมสกาย very close
เราให้พื้นที่เขาหน่อย
เออเขาอยากเล่นพี่โบ พี่โบอยากเล่นกับสกายครับ โบจ๋าหนูสวยจัง
เดี๋ยว
<laughs> เขาคัน เห็นไหมครับสกาย โอ้ย
อุ้ย
เขามีงวงคอย
กินมันโอ
สนี่
เห็นไหมเขาเดินไปแล้วเห็นไหม
ทำไมคะเขาเดินไปแล้ว เขาแค่มาทักทาย
เดี๋ยวเขาก็จะไปกินหญ้าสับปะรดต่อ
อ๋อ
ดูนะพี่โบเวลากินเนี่ยเขาจะเอาหญ้าไปล้างนะกินดูตรงนี้
เขากินยาล้าง เขาต้องล้างหญ้าด้วย เขาคนสะอาด
ใช่ครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าดูนะครับผม
พี่โบสะอาดครับ
พี่โบนะครับเห็นไหมเขาจะเห็นไหมเขาเอาจุ่มไว้ในน้ำ
นี่ she clean นะคะ เขาจะกิน she clean first she is a clean girl สกายเห็นไหมคะ
เห็นไหมฮะ จะเห็นไหมฮะจะล้างในน้ำก่อน
พี่โบเขาจะล้างน้ำเขาก่อน
ดูนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมฮะแล้วก็สะบัด
สะบัดสะบัดเพื่อความสะอาดเหมือนเราล้างผักอะครับ
เห็นไหมลูก
เห็นไหมพี่โบเขายังรักสะอาดเลยสกาย สุดยอดนะ
นี่แหละครับถ้าเราเลี้ยงแบบปล่อยแบบตามธรรมชาติ
ค่ะ
เขาจะอยู่เขาอยู่ดีกินดีเขามีความสุข
ค่ะ
นะครับอย่างของผมเห็นไหมฮะเด็กๆจะอยู่ตรงโซนนู้นอะ
ค่ะ
ทุกวันเลยเขาจะมาเล่นตรงนี้
อืมเหมือนหมาน้อย <laughs> น่ารักมากค่ะ
อันนี้ก็จะยืนอยู่กับเด็กๆ ครับผม
Baby
เห็นไหม
เราอยากเห็นเล็กเอาอะไร
สกายเห็นไหม มีเล็กกว่านี้เหรอ
เล็ก
โอ้ถ้าช้างเล็กที่นี่ไม่มีครับ
เอาช้างเล็ก ไม่มี ดูแลยากด้วย
ดูแลยากครับดื้อผมเคยอยู่กับช้างเด็กคือเขาก็เล่นเหมือนเด็กอะแต่การเล่นคือช้างเด็กอะ
ซน ค่ะ แรง
น้ำหนักประมาณเกือบ100 โลฮะ
อ๋อ
เวลาวิ่งทีนึงโอ้
โอ้ย จุก
ขนาดควานนี่นะครับบางทีดึงยังเอาไม่อยู่เลย
ค่ะ จุกเลย อ้าว kids บอกว่าร้อนแล้วค่ะ กินไอศครีม กินไอศครีมไหม โอเค ไอศครีมเลือกได้เลยลุงโอบอก Is next time we gonna go like a trip, okay? มีไอศครีมด้วยโอ้เอาแบบนี้เหรอเอ้ยนี่ไง watermelon เหมือนที่แซนดี้กินอ่ะ
เอาวันนี้
อร่อยไหมคะ แซนดี้อร่อยไหมคะ ลืมกลัวช้างเลยได้กินไอติม กลัวมาก
ช้างไม่น้องกลัวช้าง
น้องกลัวค่ะ
กลัว
ช้าง ช้างน้องน่ารักจะตายกลัวทำไมลูก
น้องน่ารักมากช้างที่นี่น่ารักมาก
ใช่
friendly นะอยู่นี่ friendly
ไม่
ไม่กระชาก
ช้าง
ไม่กระชากไม่กระชากไม่กระชากลูกช้าง
สกายโลตัสหลับยืนหลับอ่ะ
ใช่
We call music class เห็นไหมคะ The dancing อันนี้ก็จะมีโรงเรียนด้วยนะคะ เป็น Waldorf School เป็นโรงเรียนด้านแบบ เหมือน home school อะค่ะ ต่างชาติจะชอบมากให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอยู่กับธรรมชาติ สวยมากนะ เนี่ยมีคุณครูมีเด็กๆ วิวดีมาก เดี๋ยวมาอีก สกายแซนดี้มาอีกไหมคะสกายบอกเพื่อนๆที่วันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามชมรายการของเรา Two Little Monk Bye bye Daddy say bye bye Sandy.
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย
อุ้ยมัน